เฮ้ยเฮ้ย โอ้ my god
โอ้ my god
ใครอะ
มีวัวด้วยนี่มันฟาร์มอะไรกันเนี่ย
กี่ตัวอะไรผ่านไปแป้ง
เป็นวัว วัวเดินสองขาแบบมนุษย์
อืม
วัวสองขา
แล้วมันก็เข้าไปในห้องนั้นด้วย เราจะไม่เข้าไปในห้องนั้นเด็ดขาดใช่ไหม
มันต้องเข้าอ่ะเพื่อน
ไปดิ
แต่มันไม่มีห้องไหนที่จะให้เข้าอยู่เลยประตูถูกล็อกจากด้านนอกไป
ไม่ใช่แต่ก็อยากรู้
พวกนาย
ว่าไง
มันไปแล้วมันไปแล้ว
จุ๊บแจงเธอนำเลย
อุ้ย
เฮ้ย
มีคัตเตอร์
ว้าว
พี่ไม้มือว่างไหม เอาคัตเตอร์หน่อย
วางอยู่วางอยู่
ฝั่งนี้ประตูก็ล็อกอยู่
ล็อก
และไอ้วัวนั่นหายไปไหนอะแสดงว่ามันเป็นวัวที่แบบน่าจะมีรหัสผ่านมีกุญแจ
เฮ้ย
อืม
หรือว่ามันเป็นคนที่โดนผ่าตัดตัดต่อพันธุกรรม
หีบเลยเนี่ย โอ้ถ้ามีกุญแจนี่เปิดได้นะ
มันบอกว่า คัตเตอร์ฉันเอาไว้เปิดกล่องนะถ้านายจะกล่องแปลกๆบอกฉันได้
แล้วลองเปิดดูดิ
เนี่ยกล่องนี้ไง
ได้เลย
กล่องนี้เปิดได้ไหมหนูดิ
ลองดูลองดู
มันเป็นกล่อง cardboard เลยไม่ใช่กล่องแบบนี้
แล้วกล่องนี้กล่องนี้กรีดได้ปะ
อ๋อกล่องนี้เหรอไอเนี่ยตรงชั้นเนี่ย
เนี่ยมันมีกล่องกระดาษอยู่แค่กล่องเดียวเองอะแล้วพี่กิจจะใช้รองเท้ากรีดเหรอ
ไม่ใช่ผมถือมาตีมัน
นี่กล่องนี้
นี่กล่องตรงชั้นอะ
โอ้นี่ไง box cutter
ได้อะไรมา
clock hand ทุกคน
เฮ้ย
ฮะนาฬิกาข้อมือ
งั้นไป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  ลองเอาเข็มไปใส่ดิ
เข็มนาฬิกาทุกคนเข็มนาฬิกา
อ๋อ
โอ้ยเข็มนาฬิกาแสดงว่าตอนนี้เราสามารถหมุนเข็มให้ได้ 14.35 แล้วใช่ปะ
อ่า
บางทีนาฬิกานี้อาจจะเป็นรหัสเอาไว้สำหรับเปิดก็ได้นะ
หมุนเลยหมุนเลย
พี่ไหมนายคือกุญแจสำคัญในการเปิด
เฮ้ยงั้นฉันไม่เปิดดีกว่าฉันเป็นกุญแจดูสำคัญ
เอา
ตี
เอาทุกคนถือปืนขึ้นมา
รองเท้าเลย
อ่ะ <laughs> อ่ะทุกคนหมุนหมุนไงดี
14.35
ได้หมดแล้ว
โอ้ฉันอยากให้จุ๊บเจงโดนบัวกับหมูกินจังเลย
กี่โมงนะกี่โมงนะ
14.35
14.35
ก็เลขสองอ่ะ
เข็มสั้นอยู่เลข2เข็มยาวอยู่เลข7
โอ้
โอ้เป็น puzzle <laughs> ขายเก่งมากวะ
มา
ไหนฉันขอลองหน่อย
ลองนี่ลองดิมันจะมีหมุนติดอยู่อ่ะ
ฮึบ เรียบร้อยเพื่อน
แล้วไงต่ออ่ะ
เฮ้ย
เก่งมากนะเก่งมากเฮ้ย
เฮ้ยกุญแจห้องซักรีด
อ๋อไปไปไปห้องซักรีดห้องนั้นน่ะมันติดอยู่ตะกี้
ห้องซักรีด น่าจะใช่ห้องที่วัวผ่านเมื่อกี้ไหม
ใช่แล้วเรา
ใช่ใช่ใช่
ไอ้เลย
จะได้เจอมันไหมเนี่ย
ไม่รู้ถือปืนแล้วถือปืนรอแล้ว
อนาคตไม่สดใสเลยนะ ลุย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  ขอทางให้พี่เดินหน่อยจ้า เรียบร้อย
เฮ้ยอุ้ย
เฮ้ย
โทษทีนะฉันทำให้นายตกใจเหรอตกใจอะดิฉันนึกว่าไอ้สองพี่น้องนั่นซะอีกฉันรู้สึกดีมากเลยที่เจอคนที่ไม่ได้พยายามจะฆ่าเราอะ เอาล่ะฟังนะ ตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์เดียวกันแล้ว และเรามีเวลาอยู่ไม่มาก แล้วนายจะไปไหนนะ ตรงนั้นน่ะ มันมีสวนอยู่ แล้วเราต้องออกไปจากที่นี่ พวกมันล่ามอะไรไว้เต็มไปหมดก็ไม่รู้ แต่มีประตูอยู่ตรงนั้น และพวกมันสองพี่น้องมีกุญแจ
เขาดูไว้ใจได้จริงไหมเนี่ย
นี่ พี่ดูสิ ความสำเร็จที่เราทำกับหมูมันครั้งยิ่งใหญ่ นายน่าจะเชื่อฉันมากกว่านี้นะ นายไม่ใช่คนที่ไปจับมันสักหน่อย แล้วพี่เจออีกคนหนึ่งหรือยังอ่ะ ไอ้เจ้าโง่ที่ใส่หมวกเบสบอลอ่ะ มันหนีไปได้ แต่ฉันเห็นนาฬิกามันถูกเปิดออกมันไปได้ไม่ไกลหรอก ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเราก็เจอมัน ไม่นะปืนฉันอ่ะ
ฮะ
ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย นี่เขาโดนตัดอะไรอ่ะ มือหรือจิ้มตา
มันตัดมือหรือแทงตาเมื่อกี้ฉันมองไม่เห็นน่ะ
ไม่
ไม่รู้ ฉันรู้แต่ว่ามันกรีดร้องอ่ะ แล้วผู้ชายคนนั้น
ไม่รู้มีปืนแล้วตอนเนี้ย
โอ้ my god นี่ไง ตรงนี้
เขาแอบดูอะไรอยู่
เมื่อกี้เขาเอาหน้าเข้าไปอ่ะ เห็นไหม แล้วกระจกก็แตกเหรอ
โอ้โห
ไม่รู้อ่ะ
สวยแล้ว สวยแล้ว ทางออกมีทางเดียวคือทางที่จะไปสวน ใช้ประตูฝั่งนี้ งั้น
ไปเพื่อนเพื่อนเพื่อน
อะไร
มาดูนี่ดิ
อะไรเหรอ
เมื่อกี้ฉันเห็นวัวมันยืนมองเราอยู่ตรงเนี้ย
บ้านะจุ๊บแจเธอตาฝาดหรือเปล่า
เนี่ยมันมาแล้ว
เห็นจริงฉันเห็น
ฮะ โอ้ my god มันอยู่ที่ห้องรับแขก เฮ้ย มันกำลังเดินมาทางห้องซักรีดเราหรือเปล่าเนี่ย
ปิดประตูดิ
ไม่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 
ไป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 
หาประตูที่ไปได้ หาประตูที่ไปได้ เว้ยเสียงอะไรอะ
ทำไมมันรื้อของ
เปิดของอยู่
พี่ไม้อย่าเลื้ออะไรตอนนี้ได้เปล่า
เราต้องการกุญแจของแจ็คสันน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแป้ง
อะไร
อะไร
กุญแจแมงมุมอยู่ห้องนู้นมาดูดิ
ฝั่งนี้มี กล่องเสียงอะ กล่องเสียงรูปสิงโต พี่ไม้เก็บมาเลยกุญแจ
มันเก็บไม่ได้มันอยู่อีกฝั่งนึงอะ
เก็บ
โอ้ my god
แต่มันเห็นผ่านหน้าต่าง
โอเคโอเคโอเคก็เราต้องหาทางไปฝั่งนู้นแล้วนี่มันอะไรฉันว่านะต้นไม้มันโตที่นี่หมายความว่ามันอาจจะถูกทิ้งร้างมานานอะ
เชื้อราเหรอ
เป็นไปได้ไหมว่าเอาคัตเตอร์กรีดในอันนี้พี่ไม้
ไม่ได้
ไอ้สล็อตมันมีหนังสือตรงเนี้ย
ไหนดูสิ ในตอนเช้าสิงโตจะมองไปทางตะวันออกซึ่งเป็นทิศทางที่พระอาทิตย์ส่องสว่างจ้าในตอนบ่ายสิงโตจะเดินไปที่ทิศเหนือเรียบกับแม่น้ำโดยหวังว่าจะหาอาหารได้ก่อนจะมืดในตอนกลางคืนสิงโตจะมุ่งหน้าไปทางใต้มองหาที่สำหรับพักผ่อนภายใต้แสงจันทร์อันอ่อนโยน
เอ๊ะตะวันออกทิศเหนือทิศใต้
ไอสิงโตนี่ปะเนี่ย
สิงโตคืออันนี้ไหม
อ่าใช่
มีอยู่สิงเดียวแหละตอนเนี้ย
สิงโต
ตะวันออกก่อน
ตะวันออก
อ่า
เฮ้ย เหมือนกับว่าสิงโตมันจะกลับมาที่เดิมตลอดอะ
นี่ฝามันมีบอกอยู่เนี่ยฝาเนี่ย
พี่กิดลองหมุนดูดิแต่ฉันกดทีไรมันก็เป็นแบบว่าหมุนไปทางเดิมตลอดอะ
มันเป็นโค้ดบอกต้องกดในหลายทีอะไรเงี้ย กดตามทิศ
อ๋อเข้าใจแล้ว อันนี้คือตอนเช้า จะหันหน้าไปทางตะวันออก
อ่ะอันนี้ทิศเหนือแล้ว
เหนือ ใต้ เฮ้ยนี่ไง
ได้ยังได้ยังได้ยัง
ได้แล้ว
ได้แล้ว
เฮ้ยมันหมุนเป็นเสียงดนตรีแล้ว เฮ้ยลองดูสิ
แล้วได้อะไรอ่ะ
มีประตูอันไหนที่มันเปิดได้บ้าง
ได้แล้วจริงเหรอ
ไม่รู้ ตรงนี้ถูกล็อกจากด้านนอกเดี๋ยวฉันลองสำรวจรอบๆดูก่อน มีรูปภาพปลาแล้วก็มีกรงนก เฮ้ยฝั่งนี้เปิดได้มีศพคน
เอาประตูเปิดเหรอ
เพื่อนมาดูดิ ว้า
โอ้ย
ว
ตกคนแล้ว
ศพคนเหรอ
วัวตื่นวัวตื่น
วัวตื่นเลย
วัวตายควายล้ม
เอา
ปิดประตูขังไม่กี่ละ
วัวเมื่อกี้วัวมันนอนหรือศพคนนายเห็นมันเห็นศพเห็นวัวเป็นศพคนเหรอ
วัวนอน
ไม่ตอนแรกมันเป็นขาคนเลยแต่ตัวมันเป็นวัวแล้วมันกำลังนอนอ้าปากอยู่อะ
มันไปไหนแล้วอ่ะ
อืม
เอาไงดีเท่ากับตอนนี้เราแกะรหัสได้หรือยังอะไอรหัสเสือเนี่ย
เมื่อกี้มันเล่นเพลงกันนะ
ลอง ไปดูห้องในอีกทีไหม
จะดีเหรอ
เอาดีวะ อุ้ยว้าย
อ้าย ยิง
โอ้หนีจ้า
อุ้ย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 หนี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 
ไปจ้า
โอ้ยฉันโดนกัดอ๋อ แล้วทำไมต้องเป็นฉันที่โดนกินอ่ะ ไม่ได้แล้วอย่าปิดประตู อย่าปิดประตู
นี่ไงห้องนี้ไงกุญแจแมงมุมเก็บแล้วเก็บแล้ว
สล็อตได้ออกมาเร็ว
เร็ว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 ฉันมาแล้วฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
ฉันเก็บกุญแจแมงมุมแล้ว อุ้ย
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เราก็แค่ยิงให้มันสตาร์ทแล้วฝ่าออกไป
เฮ้ยโอ้
ฝ่าออกไปฝ่าออกไป
ๆตายเลย
เฮ้ยหัวคอขาดเลย
ช่างมัน
คอกระจุยเดี๋ยวติด
ฝั่งไหนฝั่งไหนฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ห้องแมงมุมจะอยู่ทางบันไดใช่ไหม
ใช่
โอเค
ไปเลยเพื่อนไปเลย
หวังว่าไอ้วัวอีกตัวที่อยู่ตรงห้องโถงมันจะไม่มาเจอเราพอดีนะ อุ้ยเร็ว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 
มันจะโดนกระสุนเหรอ
เฮ้ยไอ้ฉันได้ยินเสียงว่า มีวัวอีก3ตัวอยู่ตรงนั้นอะ
ฮะ
โอ้ทำไมเยอะอ่ะ โอ้โห
ยิงเลยมันเหมือนเป็นซองโอ้ยมันเกิดเรื่อยๆ เพื่อน พี่ไหมนายมีกุญแจนายต้องรีบไปเปิดประตู
โอเค
มันตีสล็อตแล้วเร็วๆพี่ไม้เร็ว
เปิดตรงไหนเปิดตรงไหน
ขวามือ
ขวามือ
ตรงไปแล้วขวามือตรงไปแล้ว ขวามือ
โอเค
ตามมาตามมาตามมา come on
ตอนนี้ฉันไม่มีกระสุนแล้วนะพวกนายจะต้อง จัดการ เอาชีวิตรอดด้วยตัวเอง
หัวไม่มีแล้ว
เอาตรงนี้ตรงนี้เอาตรงนี้แป้ง checkpoint checkpoint มา
โอเค
ซื้อของซื้อของ
checkpoint ด้วยการซื้อกระสุน
มานี่มานี่
ด้วย Robux
โอเค งั้นซื้อเลยแล้วกันเพราะว่า
ฉันขอซื้อกระสุนด้วย Robux
มันอยู่ตรงนี้เฮ้ยอะไรอะไรเสียงอะไร
เสียงอะไรอะเสียงอะไรอะ เสียงวัวนะเสียงวัวกำลังมาเสียงวัวกำลังจะเล่นงานคุณ
เจ๊ไปเปิดประตูเลยเปิดประตูเลยเพื่อน
เอาเมียทุกคน
ไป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 พี่ไม้
กุญแจแมงมุมสุดน่ารัก
ไขเลยไขเลย เลิศ
ถือปืนเลยถือปืนเลย
ว้าว
มันมีอะไรแทงออกมาตรงนอกประตูด้วยดูดิแหลมๆมาตะปูเหรอ
น่าจะเป็น ห้ามเข้าอ่ะเหมือนเขาห้ามเข้าหรือว่าห้ามพวกสัตว์ประหลาดเข้าไปเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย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 ยิงพี่ไม้ยิง จุ๊บแจงโดนแล้วจุ๊บแจงโดนแล้วจุ๊บแจงถอยออกมา
มันตายยากจังตรงเนี้ย
อุ้ย
โอ้โหตายยากจัง
ตายตายตาย
วัวตายวัวตาย
มันคือวัวกลายพันธุ์เหรอ
ฝั่งนี้ถูกล็อกจากด้านนอกอะ
ขอให้เพื่อน
นี่มีห้อง เด็กเล่น
ให้ตายเถอะ
ว่าไงนะจอ
นายสู้ไปก่อนฉันไปกดยาแป๊บนึง
พี่กิตกับพี่ไม้เคลียร์วัวอีกตัวหนึ่งก่อนตรงนู้น เดี๋ยวฉันลองไปดูอีกทาง
ซ้ายขวา
ขวา มีห้องเด็กเล่นด้วยแฮะ โห โอ้ย ห้องเด็กเล่นมีเสียงแปลกๆ
ว้าย
พี่ไม้สู้
เสียงใครโวยวายแหละ
เฮ้ยสองตัว
โอ้เอา ไหวไหมฉันมาแล้ว
เออ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
มันตายแล้วเพื่อนมันตายแล้ว
เยี่ยม
ทุกคนมีปริศนาที่ห้องนี้เป็นห้องเด็ก
มานี่มานี่เอา
มาดูมาดูมาดู มีตุ๊กตาเต็มไปหมดพร้อมกับ
ลากศพวัวเข้ามาด้วย
ฝั่งนี้ มีเหมือนกับเป็น ทีวีแล้วก็มีเลขอะไรไม่รู้อะเอ้ย <laughs> ตัวเจมีตัวตลก ศูนย์คือตัวเจเหรอไปต่อจุ๊แจง เฮ้ยได้ยินเสียงวัว
อุ้ยต้นไม้อะไรอะตรงเนี้ย
ไม่รู้เอาเป็นว่าจอระวัง
ช่วยด้วยยิง